สวัสดีครับบาสนะครับ Suzuki เควินมอเตอร์นครสวรรค์นะครับวันนี้ครับบาสจะพามาชม ฟู้ดทรัคครับ Suzuki Carryfoodtruck วันนี้มีอีกแบบหนึ่งนะครับที่บาสมาแนะนำให้ลูกค้าทุกท่านนะครับสำหรับเริ่มต้นกิจการนะครับ ได้ง่ายๆนะครับตู้ด้านหลังตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับที่เราเพิ่งทำมาก็คือว่าเป็นแบบประตูข้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่ารายละเอียดมีอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะครับตู้ทรงนี้จะเป็นทรงเหลี่ยม แล้วก็มีประตูข้าง เปิดปีกยก3ด้านนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์พร้อมรางสไลด์แล้วก็ปูพื้น พวกนี้ คือได้หมดเลยตามโปรโมชั่นของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า วัสดุแต่ละอย่างเป็นยังไงบ้างนะครับเริ่มอย่างแรกเลยก็คือว่า ประตูข้างตรงนี้ แล้วก็มีบันไดขึ้นเนี่ย มันสำหรับเอาไว้ให้ลูกค้านะครับขึ้นลงฟู้ดทรัคได้ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องมาคอยปีนไม่ต้องมาคอยเอาโต๊ะมาวางแล้วปีนขึ้นตรงนี้ช่วยให้สะดวกสบายในการเดินขึ้นเดินลงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ปูแผ่นสแตนเลสอลูมิเนียมให้ด้วย2 มิลนะครับความหนาอย่างดีนะครับแล้วก็มีสลิงนะครับสำหรับล้างให้ด้วยนะครับเปิดให้เลย3ด้านนะครับนี่นะครับแล้วก็โช้คนะครับโช้คตรงนี้เราให้โช้คทั้ง3คู่เลยนะครับก็ช่วยผ่อนแรงให้ลูกค้านะครับเวลากางขึ้นนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับสำหรับตัวโช้คนะครับแล้วก็ ต่อมานะครับตรงนี้จะเป็นบันไดนะครับเอาไว้สำหรับขึ้นไปเก็บของบนหลังคาบนหลังคานี่เรามี rack ให้ด้วยนะ มี rack ให้ด้วย เอาไว้สำหรับปีนขึ้นไปวางของบนหลังคาได้นะครับ แล้วตรงนี้นะครับเป็นเคาน์เตอร์ตัว I เคาน์เตอร์ตัว I ตัวนี้ ก็อยู่ในเซตนี้นะครับพร้อมรางสไลด์นี่ รางสไลด์เอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับขยายพื้นที่ในการยืนขายบน ฟู้ดทรัคนะครับเดี๋ยวบาสจะสไลด์ให้ดู นี่ง่ายๆนะครับ รางสไลด์เนี่ยมีข้อต่อรางมาให้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าต้องยกข้าม รอยต่อไหมคือสไลด์ออกมาได้เลยนะครับง่ายๆเลยส่วนเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็มี ตัวเหล็ก กั้นวางให้ด้วยนะครับไม่ต้องกลัวของตกนะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ตัวนี้ เราให้ตู้ไฟมาด้วยนะครับตู้ไฟตัวนี้ นี่ มีมิเตอร์ให้ด้วยมีปลั๊ก3ตาให้ด้วยนะครับแล้วก็ มีสวิตช์ไฟเปิดปิดไฟ LED บนฟู้ดทรัคให้ด้วยนะครับสว่างสว่างกันไปเลยไฟ LED เนี่ยเรา เชื่อมกับไฟแบตนะครับเอาไว้สำหรับให้ลูกค้าเปิดใช้ได้เลยไม่ต้องเสียบสายไฟนะครับเปิดใช้ได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆเพราะว่าไฟ LED จะไม่ค่อยกินไฟเท่าไหร่เดี๋ยวบาสขึ้นไปยืนบนฟู้ดทรัคให้ดูว่า ความสูงจากพื้นถึงหลังคาเนี่ยตัวบาสเนี่ย180เดี๋ยวดูกันว่า ยืนพ้นไหมนะครับ เวลาขึ้นง่ายมากนะครับนี่ก็ก้าวขึ้นบันไดตรงนี้ได้เลย ขึ้นง่ายๆเลยนะครับเห็นไหม สะดวกสบายสุดๆนะครับก้าวขึ้นมาแล้วก็สไลด์เคาน์เตอร์ออกไป กว้างมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดจะเสริมเติมแต่งอย่างเช่น น้องบาสพี่ต้องการ ซิงค์ล้างมือ ซิงค์ล้างมือก็ต่อฝั่งนี้ก็ได้ ต่อฝั่งนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาเป็นเคาน์เตอร์ตัว I อีกฝั่งหนึ่งเป็นเคาน์เตอร์สั้นเอาสไลด์ออกฝั่งนี้ก็ได้เท่ากับว่าลูกค้าขายได้2ฝั่ง ก็ได้นะครับก็อยู่ที่ว่าลูกค้าต้องการแบบไหน ให้บาสเพิ่มเสริมเติมแต่งได้นะครับสะดวกสบายสุดๆนะครับแล้วก็ยังมีช่องเก็บของ ตรงนี้ให้ด้วยนะครับช่องเก็บของหัวเก๋งนะครับ ก็อยู่ในเซตนี้นะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวบาสจะบอกว่าเริ่มต้นใช้เงินออกรถเท่าไหร่สำหรับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่บาสบอกไปเนี่ยว่าใช้เงินเท่าไหร่นะฮะโอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับฟู้ดทรัคนะครับเอาไว้สำหรับต่อยอดธุรกิจของลูกค้าได้ง่ายๆนะครับบอกเลยว่าเป็นเจ้าของกิจการเดี๋ยวนี้ไม่ยากแล้วเพียงแค่ว่าเรามีใจสู้นำ product สินค้าขึ้นมาขายเรามีฝีมือสักอย่างไม่ต้องกลัวครับขออย่างเดียวขอให้ลูกค้าทุกท่านขยันขยันนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับ ฟู้ดทรัคแบบประตูข้างนะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์พร้อมขายเลยพร้อมขายเลยนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอาสินค้าอะไรขึ้นมาขายสำหรับฟู้ดทรัคตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube บาสด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บาสในการทำคลิปต่อไปมาเสนอให้ลูกค้าได้ดูเรื่อยๆนะครับ โปรโมชั่นตัวนี้นะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับเป็นโปรโมชั่นสำหรับใช้เงินออกรถเพียงแค่ 25,500 บาทเท่านั้นนะครับได้ครบเลยแบบนี้เลยพร้อมค้าขายทันทีนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวครับบาสมีบริการทำสัญญาให้นะครับเพียงแค่ท่านมีใจที่จะซื้อนะครับหรือว่า ไม่มั่นใจว่าจะผ่านปรึกษาบาสได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับคลิปนี้บาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ